พีท กันตพร สามีแก้มบุ๋ม ปรียาดา แชร์ประสบการณ์โอนเงินผิดธนาคารครั้งแรก 30 ล้านบาท งานนี้ก็เล่นเอาพี่พีท กันตพร สามีของนักแสดงสาวแก้มบุ๋ม ปรียาดา ถึงกับออกมาแชร์ประสบการณ์สุดช็อก เมื่อล่าสุด เจ้าตัวนั้นได้โอนเงินไปเก็บไว้ที่ธนาคารเพื่อกินดอกเบี้ยเก๋ๆ แต่กลับโอนผิดธนาคารเป็นครั้งแรก แถมยอดเงินที่โอนผิดไปนั้นก็ทำเอาหลายคนนั้นอึ้งไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นจำนวนเงินถึง 30 ล้านบาท โดยพี่พีท กันตพรนั้นได้ออกมาเผยผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า มาแชร์ประสบการณ์การโอนเงินผิดครั้งแรกในชีวิต เราก็อยากมี Passive Income กับเขาบ้าง จะได้ดูเก๋ๆตามเทรนด์ เลยจะโอนเงินไปฝากเอาดอกเบี้ยหน่อย พอทำเสร็จก็เดินออกจากธนาคาร มาเช็คสลิปก็เห็นว่าโอนแล้ว เลขบัญชีถูกแต่ผิดธนาคาร ตอนแรกก็งงๆ นึกว่าธนาคารเขาควบรวมกันแล้วเหรอ ตอนแรกก็งงๆ นึกว่าธนาคารเขาควบรวมกันแล้วเหรอ แต่อ้าวไม่ใช่ธนาคารผิด เลยเดินกลับไปที่แบงก์นึกว่าแก้ไขไม่ยาก ซึ่งจะไปโอนเราต้องโอนธนาคาร CIMB แต่แบงก์โอนไปที่ TMB ซึ่งเป็นเรื่องที่อยากบอกทุกคนเลยว่าถ้าโอนแบบบาทเน็ต ไม่ว่าเลขบัญชีหรือธนาคารปลายทางถูกหรือผิด เงินจะสามารถโอนไปได้ทั้งนั้นเลยครับ เพราะเงินจะต้องไปบัญชีพักธนาคารก่อน อันนี้ความรู้ใหม่เลย ไม่เหมือนกับโอนปกติที่เวลาบัญชีผิดจะโอนไม่ได้ ทีนี้ของเราพอโอนไปผิด ต้องรอให้ทาง TMB Clearing เงินให้ก่อนและโอนกลับมา ทางแบงก์ก็ดูแลให้อย่างดีนะครับ สุดท้ายใช้เวลา 1 ชั่วโมง เงินกลับเข้ามาแล้ว ถึงโอนไปบัญชีที่ถูกต้องได้ครับ สิ่งที่อยากจะมาแชร์นะครับ อย่างแรกเลยตกใจ อีกอย่างคือถ้าโอนแบบบาทเน็ต ต้องเช็คบัญชีปลายทางกับธนาคารปลายทางดีๆนะครับ ขณะที่ในคอมเมนต์ชาวเน็ตนั้นก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ อาทิ พี่พีทเล่นโอนเงินไปทิ้งดอกเล่น 30 ล้านเอง คุณพระ พี่พีทในวงเล็บเสียงแก้มบุ๋มลอยมาเลย นี่ไม่ได้สนใจโอนผิดโอนถูก สนใจแค่ยอดที่พี่พีทโอนค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ขนาดนี้ยังตามเทรนด์เอาดอกเบี้ย พอคุณ โอ้ย 30 ล้านเอง เราผิดแค่พันยังใจเสีย นี่โอนผิด 30 ล้าน นั่งยิ้ม โอ้ย เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ